สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ รอฟังเรื่องดิโอโก้ โชต้ากันอยู่ใช่ไหมฮะวันนี้จัดให้เลยครับ
Liverpool world champions is a debut that will be very special.
And then slowly pop your arms. Yeah, whenever you're ready, mate.
เพราะว่าน่าเป็นช่วงเวลาที่แฟนๆลิเวอร์พูลมีความสุขแล้วก็ปลื้มปริ่มเหลือเกินนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเปิดตัว2นักเตะใหม่ภายใน2วันนะครับคืนวันศุกร์นี่ ชูเสื้อของเจียโก้กันตาร่าเรียบร้อยแล้วก็ลงเล่นไปแล้วด้วยนะฮะในเกมที่บุกไปเอาชนะเชลซีได้ 2-0 เล่นไป 45 นาทีหลังแต่ว่าสร้าง Impact มากมายครับ ช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยจ่ายบอลเข้าเป้าสำเร็จเนี่ย75 ครั้งมากกว่านักเตะเชลซีทั้งหมดทุกคนครับที่เล่นเต็มเกมนะฮะใน Opta Joe นะฮะซึ่งเป็นเว็บไซต์เก็บพวกเรื่องของสถิติตัวเลข stat ต่างๆเนี่ยนะครับบอกว่านี่คือการผ่านบอลเข้าเป้าสำเร็จมากที่สุดในระยะเวลา 45 นาทีครับตั้งแต่เคยทำสถิติตรงนี้มานะครับมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยว่ากันแบบนั้นเลยนะครับเลยแบบโอ้โห ยิ่งถูกพูดถึงกันมากขึ้นนะครับนักเตะระดับ World Class คนนี้ครับเชื่อว่าคงจะได้เห็นอะไรดีมากมายครับหลังจากนี้แต่ว่าในคืนถัดมาครับคืนวันเสาร์ผมว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดใจ มากกว่าดีลของเจียโก้ครับเพราะว่าเจียโก้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยที่ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลนะครับเพียงแต่ว่า คนถัดมาก็คือดิโอโก้ โชต้านี่แหละนะฮะ คือข่าวมันเริ่มเนี่ยในคืนวันศุกร์ครับหลังจากที่เปิดตัวเตียโก้เรียบร้อยแล้วสื่อของอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวสายลิเวอร์พูลหลายๆคนเนี่ยนะครับพอล จอยส์ เจมส์ เพียส เมซ่า เรดดี้หรือใครก็ตามแต่เริ่มทวีตตรงนี้ครับแล้วมันก็หนาหูขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งใช้เวลาเพียงแค่1วันครับในการปิดดีลชูเสื้อเรียบร้อยสำหรับดิโอโก้ โชต้าค่าตัวเนี่ยนะฮะก้อนแรกคือ41ล้านปอนด์นะครับบวก add-on บวกโบนัสเพิ่มเติมจะสามารถขยับขึ้นไปถึง45ล้านปอนด์ได้แต่ว่าในทางกลับกันนะครับลิเวอร์พูลก็ปล่อยเฮียนาฮูเฟอร์นะฮะแบ็คขวาดาวรุ่งชาวดัชเนี่ยให้กับวูฟแฮมตันในราคา 13.5 ล้านปอนด์โดยจ่ายก้อนแรกเนี่ย9ล้านปอนด์ ตรงจุดนี้แหละครับก็เลยถูกพูดถึงว่าเฮ้ย มันมี การเจรจาที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะต้องยกเครดิตตรงนี้ให้กับทางไมเคิล เอเวิร์ดและก็ทีมงานนะครับในกรณีของโชต้าเนี่ย41ล้านปอนด์ในก้อนแรกเนี่ยนะฮะ เงื่อนไขก็คือลิเวอร์พูลจะไม่เก็บเงิน9ล้านปอนด์ จากวูฟแฮมตันซึ่งเป็นค่าตัวก้อนแรกของเคียนาฮูเฟอร์นึกออกไหมครับพอหักลบตรงนี้ปุ๊บนะฮะแล้วจะจ่ายเงินก้อนแรกก็คือ 10% ของค่าตัวก็คือ41ล้านปอนด์ก็ตกสักตีกลมๆก็ได้4ล้านปอนด์เท่ากับว่า เมื่อหักลบ จาก 9 ล้านปอนด์ของเคียนาฮูเฟอร์แล้วนะครับมันก็จะเหลือประมาณ 28 ล้านปอนด์ที่ลิเวอร์พูลต้องจ่ายเพิ่มเติมให้กับวูฟแฮมตันซึ่งไอ้28 ล้านปอนด์เนี่ยก็จะเป็นการแบ่งงวดผ่อนจ่ายอีกนะครับจากตามสัญญาที่มีอยู่นะฮะคือดิโอโก้ โชต้าเนี่ยเซ็นกับลิเวอร์พูล5 ปี ปีแรกก้อนแรกจ่าย 4 ล้านปอนด์หักลบกับทางคีน่าฮูเฟอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะอีก 9 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็เท่ากับว่าเหลือสัญญาอีก 4 ปี กับเม็ดเงินที่เหลือก็คือ 28 ล้านปอนด์คือจ่ายปีละ 7 ล้านปอนด์ในช่วงเวลาสัญญาที่เหลือ เป็นดีลที่ดีมากครับ และถ้ามันรวมนะฮะ2ดีลนี้ครับจิอาโก้กับดิโอโก้ โชต้าจิอาโก้เนี่ยเรารู้อยู่นะฮะก้อนแรก 20 ล้านและจ่ายผ่อนปีละ 5 ล้านถ้าบอกว่าได้ 2 คนนี้มาในราคา 9 ล้านปอนด์ในการจ่ายเงินดาวปีแรก โอ้โหนี่คือแบบ การทำธุรกิจการเจรจาในช่วงเวลาที่ทุกคนรู้ดีครับว่าทุกสโมสรได้รับผลกระทบในพิษเศรษฐกิจโควิด -19 ตรงนี้ครับอันนี้ต้องชื่นชมจริงๆนี่ต้องชื่นชมจริงๆก็เปิดตัวเรียบร้อยนะฮะใส่เบอร์ 20 นะครับคราวนี้เนี่ยมันมีการพูดถึงว่าอ้าวทำไมต้องเป็นเด็กคนนี้เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยตกเป็นข่าวกับอิสมาลาซานะฮะของวัตฟอร์ดซึ่งณ ช่วงเวลาตรงนี้ที่อัดคลิปเนี่ยนะฮะก็เหมือนจะมีข่าวลือกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ผมมองว่ามันยังไม่มีน้ำหนักมากพอนะครับ เจมส์เพียสครับของ The Athletic เปิดเผยว่าตัวเลือกใน attacker ที่ลิเวอร์พูลอยากได้เนี่ย ต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอยากได้อยู่แล้ว อยากได้ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาคอยช่วยเหลือหรือว่ากดดันสามประสานในแนวรุกซาร่ามาเน่ฟิมิโน ก็คือการมีข่าวกับจิโมไวเนอร์ในช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่จะโดนเชลซีปาดหน้าไปนะครับเรียบร้อยไป มาถึงตรงนี้เป้าหมายแรกคืออิสมาลาซาครับของวัตฟอร์ดแต่วัตฟอร์ดเนี่ยเรียกค่าตัวค่อนข้างสูงแล้วการเจรจาดูไม่ค่อย ผ่อนปลนกันเท่าไหร่คือต้องการแบบก้อนใหญ่ก้อนเดียวนะครับประมาณ 40-45 ล้านปอนด์ซึ่งมันดูเยอะเกินไปนะครับลิเวอร์พูลก็เลยมาที่เป้าหมายรองก็คือดิโอโก้ โชต้านะครับแล้วก็จ่ายเงินเพียงแค่4ล้านปอนด์ในการ ยื่นก้อนแรกในปีแรกแล้วก็ดึงตัวเข้ามาเรียบร้อยได้สำเร็จแล้วก็มีตัวเลือกที่3อย่างโจนาธานเดวิสครับ ของเกนต์นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยย้ายไปอยู่กับลีลเรียบร้อยแล้ว30ล้านยูโรนะครับสรุปก็คือ เป็นดีลที่ ยอดเยี่ยมนะครับเป็นการทำธุรกิจที่เหนือชั้นมากๆนะครับได้ตัวที่มันเหมาะสมและในราคาที่ไม่ได้หนักหน่วงเกินไปนะครับถ้ามองในระยะเวลาในการผ่อนนะฮะในการแบ่งจ่ายงวดนะครับคำถามต่อมาคือ ดิโก้ โชต้าจะ ทำอะไรให้กับลิเวอร์พูลได้บ้างนะครับตรงนี้เนี่ยผมแบ่งมาเป็น3ข้อหลักๆว่าทำไมถึงต้องเป็นเด็กคนนี้นะครับ หนึ่งคือเรื่องของ ประสิทธิภาพครับคือความสามารถเนี่ยนะครับ เยนคล็อปให้สัมภาษณ์หลังจากที่เปิดตัวเรียบร้อยนะครับบอกว่าเด็กคนนี้น่าสนใจมากๆครับในวัย 23 ปี สามารถพัฒนาได้ไปไกลๆเลยครับและที่สำคัญคือยืดหยุ่นได้สูงมากมีความเร็ววิ่งได้ pressing ได้ในการไล่แย่งบอลได้วินัยเยี่ยมนะครับเล่นได้ทั้ง3ตำแหน่งในแนวรุกตรงไหนก็ได้และสามารถจะทำให้ ลิเวอร์พูลเนี่ย มีมิติในการวางระบบมากขึ้นนะครับถ้าเล่นในแบบเดิมคือ 4-3-3 เล่นได้ครับตรงไหนก็ได้ตำแหน่งจริงๆคือกลายเป็นหน้าซ้ายครับ หน้าซ้ายตำแหน่งเดียวกับซาดิโอมาเน่ ขึ้นทางซ้ายแล้วหักมายิงด้วยขวาอะไรประมาณนั้นแต่ว่าภาพรวมโดยทั้งหมดนะฮะโชต้าเล่นได้ทั้งเป็นตัวกลางได้เป็นทางกราบขวาได้เป็นตัวในได้เป็นตัวต่ำได้นะครับคล็อปถึงขั้นบอกว่าต่อให้เปลี่ยนเป็นในระบบ 4-4-2 แบบคลาสสิกนะฮะ ดิโอโก้ โชต้าก็สามารถเล่นเป็นปีกแบบโดยธรรมชาติไม่ได้เคอะเขินใดๆเพราะว่ามีความเร็วอยู่แล้วนะครับอันนี้คือประสิทธิภาพที่มันเข้ามาแล้วมันตอบโจทย์ attacker รุ่นใหม่ยุคใหม่ที่มีความยืดหยุ่นสูงนะฮะมีความเร็วจบสกอร์ได้ดีแล้วก็หลากหลายสร้างมิติในเกมรุกพื้นที่สุดท้ายเนี่ยจะทำได้ดีมากๆนะนั่นคือข้อแรก 2 คือเรื่องประสบการณ์ครับแม้ว่าจะอายุแค่ 23 ปีนะครับแต่ว่าโชต้าเนี่ยย้ายมาเล่นในอังกฤษเนี่ย ปีที่ 3 แล้วนะครับเขาโด่งดังมากับเอฟสปอร์โตครับเป็นดาวรุ่ง ยอดเยี่ยมมากๆครับแล้วก็ถูกวูฟแฮมป์ตันดึงมาสมัยเล่นอยู่ในแชมเปี้ยนชิพด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็เป็นตัวที่โดดเด่นมากนะครับ3ปีที่แล้วเนี่ยยิง 17 ประตูพาวูฟแฮมป์ตันเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับเลื่อนชั้นขึ้นมา ในปี 2018 นะครับหลังจากนั้นก็เล่นในพรีเมียร์ลีกอีก 2 ซีซั่นครับ 2018 ถึง 2019 ยิงไป 7 ประตูครับในพรีเมียร์ลีกรวมทุกรายการ 10 ประตู 2019 ถึง 2020 ซีซั่นล่าสุดเนี่ยยิงในพรีเมียร์ลีกไป 9 ประตูครับรวมทุกรายการ 16 ประตู ที่สำคัญครับในเกมยูโรปาลีกนะครับเล่นไป 14 นัดยิงไป 9 ประตู คือมันตอบโจทย์ทุกอย่างไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายมีประสิทธิภาพแล้วก็เล่นในอังกฤษมานานพอสมควรที่จะบ่งบอกได้ว่าเด็กคนนี้มันสอบผ่านเว้ยนะครับตรงจุดนี้นะครับเปปาไลเดอร์ซึ่งเป็นผู้ช่วยของคล็อปเนี่ย ช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่จะมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยเคยเป็นโค้ชเยาวชนของเอฟซีปอร์โต ให้คำมั่นการันตีเลยครับว่าเด็กคนนี้ดีพอสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็เป็น key man สำคัญเลยครับในการให้คำปรึกษากับเยนคล็อปว่า คนนี้มันใช้ได้พี่ พัฒนาได้และมีประสิทธิภาพที่เราสามารถเค้นออกมาได้เยอะมากนะนั่นคือ2ข้อแรกประสิทธิภาพประสบการณ์สุดท้ายข้อที่3เหมือนเดิมครับ นักเตะใหม่หรือใครก็ตามแต่จะเข้ามาอยู่ลิเวอร์พูลในยุคของเยนคล็อป คุณสมบัติสำคัญที่ ต้องมีเลยก็คือทัศนคติที่ดีครับ บทสัมภาษณ์ครั้งแรกของเขา กับลิเวอร์พูลนะครับมีหลากหลายประเด็นมากๆครับแต่จุดหนึ่งนะฮะที่เขาพูดถึง3ภาษาในแนวรุกซาร่ามาเน่ฟิมิโนเขาบอกว่าโอ้โห นั่นคือกลุ่มแข้งระดับโลกครับ เขายังห่างไกลกับ3คนนี้มากนะครับแต่ว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาครับที่จะเข้ามาแล้วพัฒนาการตัวเองนะครับสิ่งที่เขาจะทำได้คือ ปรับจูนให้เร็วที่สุดปรับตัวในการเล่นเข้ากับ3คนนี้ให้เร็วที่สุดนะครับและจะช่วยเหลือทีมเท่าที่ตัวเองจะทำได้โดยที่ไม่ได้คิดคาดหวังว่าเข้ามาปั้งฉันจะต้องเป็นตัวจริงทันที ไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่เข้ามาเพื่อเป็นตัวช่วยเพื่อเป็นตัวเสริมและจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปให้สู่ในระดับเทียบเท่า3ตัวบนตรงนั้นให้ได้ทั้งซาร่ามาเน่ฟิมิโน3ข้อหลักๆครับ ประสิทธิภาพประสบการณ์ทัศนคติ หลังจากนี้มีการพูดถึงอีกนะครับว่าการเข้ามาของดิโก้โชต้านะครับมันทำให้อนาคตของลิเวอร์พูลเนี่ยน่าสนใจมากๆเขาถูกวางตัวไว้กับทาคุมิมินามิโนะว่าเป็น2ตัวหลักที่จะขึ้นมาสร้าง chapter ใหม่ขึ้นมาสร้างยุคใหม่ในแนวรุกของลิเวอร์พูลอีกคนมันอาจจะต้องรออย่างเช่นเอลเลียตที่เติมขึ้นมา ลองนึกภาพนะครับว่าอนาคตอีกสัก 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นแนวรุกโฉมใหม่ของลิเวอร์พูลนะฮะดิโก้โชต้าอยู่ทางซ้ายมินามิโนะอยู่ตรงกลางเอลเลียตอยู่ด้านขวานะครับก็น่าสนใจมันเหมือนเป็นการทำงานล่วงหน้าของเยนคล็อปที่มองอนาคตไว้นะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่วันนี้ครับแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยสโมสรจะได้อะไรบ้างจะเติบโตอย่างไรบ้างและเชื่อว่าหนึ่งในคนสำคัญสำหรับอนาคตของลิเวอร์พูลเนี่ยต้องมีชื่อของดิโก้โชต้าผมย้ำอีกครั้งครับว่านี่คือดีลที่ผมตื่นเต้นมากแล้วก็อยากเห็นเร็วๆเหลือเกินครับว่าเขาสามารถทำอะไรให้กับทีมได้บ้างก็ช่วยกันลุ้นช่วยกันให้กำลังใจแล้วกันนะครับสำหรับเด็กคนนี้ครับดิโก้โชต้านะครับ คิดยังไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับหรือว่าคาดหวังกับเด็กคนนี้อย่างไรบ้างนะครับหรือว่ามีประสบการณ์กับเด็กคนนี้อย่างไรบ้างคอมเมนต์เข้ามาบอกได้เดี๋ยวจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งครับการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด See First ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับพวกเราเต็มที่อยู่แล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ